มาแล้วครับ มาแล้ว ทีมงานเราหนุกหนานครับ ในสวนปาล์มนี่ครับ วันนี้หมูสามชั้น พร้อมด้วยเครื่องในนะครับ ใส่กะทิหน่อไม้นะครับ สนุกเฮฮาในสวนปาล์มนะครับ
น้ำนี่ว่ากันนี้
ทำแกงกินกันเองนะครับ นี่ครับ หมูสามชั้นครับ หมูสามชั้น โอ้
พร้อมเครื่องใน
พร้อมเครื่องในครับ
ตับ ตับ ตับ
เครื่องครับ ใส่เครื่อง ใส่เครื่อง หมูสุกแล้วใส่เครื่อง นี่ครับ โอ้ย เครื่องครับ เครื่อง หลายตังค์ไว้แล้วครับ หน่อไม้ครับ หน่อไม้ หน่อไม้ หน่อไม้ครับ หน่อไม้ เดี๋ยวใส่กะทินะครับ เดี๋ยวใส่กะทิ
ได้ไปโป้ ได้ไปถามนี่ โอ้ครับ
โอ้ย เดือดครักๆ แล้วครับ ไม่ใส่กะทิทีนะครับ นี่ครับ โอ้โห หน้าตา เดือดครักๆ แล้ว ผ่านนะ เตะก็ใส่ทีหลังครับ โอ้ หน้าตาไปวัดไปวาได้ครับ โอ้ เดือดครักๆ แล้ว เดือดครักๆ แล้ว
แก๊สดี
แก๊สขึ้นดีครับ แก๊สขึ้นดี นี่หน้าตาครับ หน้าตาผ่านครับ ผ่าน สวนปาล์มเราครับ บันเทิงครับ บันเทิง ใส่ที เอาไปดู กัดอันนี้นะ
เจ็ดว่ะ เจ็ดว่ะ
อยากมาทวบเลยอ่ะ
เจ็ด เด็ด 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 เด็ด
มันก็ปัดปะปะปง